สวัสดีค่ะ ทริปนี้เป็นทริปพ่อกับแม่สองคนที่ จะพาแม่ไป โรงพยาบาลยันฮีไปทำอะไรนะ ลอกต้อเนื้อที่ตาเนี่ยในข้างนี้ทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูกัน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นระยะถ้าไม่ลืมนะคะ พักแล้วจ้าหรือแล้วด้วยที่นอน อันนี้อยู่ในซอย 92 ติดกับโรงพยาบาลยันฮี เราจะอยู่ที่นี่กัน2 คืน
นี่คือฝั่งที่เราจะไปทำ ไปลอกต้อ
เช้าแล้วกำลังจะไปที่โรงพยาบาลแล้วจ้า ก็ไม่รู้ได้ทำหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ก็ไปลุ้นกันว่า จะได้ผ่าไม่ผ่าลอกต้อไม่ลอกต้อก็ เดี๋ยวดูกัน มาติดต่อที่โรงพยาบาลแล้วซักประวัติแล้ว แล้วก็เข้าไปเทส ดูว่ามองเห็นแค่ไหน ตรวจวัดสายตา มีเป่าลมที่ตา จุ๊บๆด้วย ไม่รู้เรียกว่าอะไร รอพบหมอจ้า ประมาณ 8 โมงสรุปว่าตรวจเบื้องต้นกับหมอเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวหมอนัดทำประมาณ 10 โมง เดี๋ยวรอเวลาสักครู่แล้วก็จะทำมันไม่ได้หิวอะข้าว แล้วพรุ่งนี้ก็นัดเปิดตาตอนเช้า วันนี้ทำเสร็จต้องปิดตาแน่น แล้วก็ตอนเช้าพรุ่งนี้นัดเปิดตา แล้วอาทิตย์ถัดมาค่อยนัดติดตามอาการ เตรียมเข้าห้องผ่าตัดแล้วจ้า นี่ทำมาร์กไว้เลยว่าอยู่ข้างนี้ มองเห็นไหม นะฮะ เตรียมแล้วค่ะ
อันนี้ก็คือผ่า ออกมาเรียบร้อยแล้วนะ ตอนเข้าไป ผ่าเนี่ย เข้าไปตอนแรกก็คือไปรออยู่ข้างในห้องผ่าตัดก่อน เขาก็ให้เปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วเนี่ย ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าหมายความว่าใส่ชุดของโรงพยาบาล แล้วก็นอนรอ ตอนผ่าตัดเนี่ยหมอเขาจะมีการหยอดยาชาเข้าไป หยอดยาชาทำความสะอาดดวงตา แล้วก็มีการฉีดยาชาเข้าไปในลูกตา หมอเขาก็เหมือนกับเอาเนื้อเขาเรียกอะไรนะ ต้อเนื้อออก งิบงิบงิบออกมาดึงออกมา มันจะค่อนข้างเหนียวเหนียวหน่อย เสร็จแล้วก็คือใช้เวลานี่ก็รู้สึกตอนที่หมอเริ่มทำเนี่ยประมาณ 10 โมง 10 นาที เสร็จประมาณ 11 โมงก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ อยู่ในห้องผ่าตัด ก็พอเสร็จแล้วก็ออกมาแล้วก็ไป เขาเรียกว่าอะไรอะยาเขาให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้วด้วย แล้วก็ ไปเขาเรียกอะไรอะตรงการเงินก็คือเอาใบเสร็จรับเงินเนี่ยไปเปลี่ยน จากใบเดิมเป็นใบเสร็จชั่วคราวที่เขาให้มาก่อนหน้านี้ แล้วก็อธิบายเข้าใจไหมตอนนี้จะมึนๆหน่อย คือการปิดตาเนี่ย มันเหมือนกับ เขาเรียกว่าทำให้เราง่วงๆไปด้วยแล้วด้านเนี้ยจะลืมตาไม่ค่อยขึ้น เพราะว่าข้างนี้มันให้ปิดอยู่ พอเราลืมข้างนี้ อีกข้างนี้มันจะพยายามจะปิดจะเปิดด้วย แต่จริงๆเราต้องปิดไว้ อันนี้คือนอนไปตื่นหนึ่งแล้วหลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาล ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าหมอนัดเปิดตา ตอนนี้รู้สึกข้างเนี้ยที่ลอกไปเนี่ยมันจะเหมือน เขาเรียกอะไรอะแสบๆตาเหมือนโดนน้ำทะเลเข้าตาหน่อยๆมันก็พยายามกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ในลูกตา ไม่ไหวแล้ว ขอนอนต่อจริงๆนี่นอนไปตื่นหนึ่งแล้วนะ พยายามจะมาอธิบายให้ฟังก่อนที่จะแบบ จะลืมว่าขั้นตอนต่างๆมันเป็นยังไง อธิบายไปอาจจะงงๆหน่อย เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันแอบงงเองหรือยังไง ตอนนี้มันเหมือนง่วงพอดึงให้ปิดตาข้างนี้ปุ๊บ ข้างนี้มันก็ฝืนลืมไม่ค่อยขึ้นเหมือนกัน นะ ก็ถ้ายังไงจะอัปเดตอาการเป็นระยะแล้วกัน
อันนี้ 5:30แล้ว ก็คือ หลังลอกต้อมาเนี่ยมันจะมีกินยาหลังอาหารเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอน เที่ยงกับเย็นกินแล้วหลังอาหาร ก็คือกินแล้วมันก็รู้สึกวันนี้ง่วงตลอดบ่ายก็คือนอน ตอนเย็นนี่คือตื่นมากินข้าวแล้วก็กินยา ยาก็กินแค่เม็ดเดียวนะ เป็นยาฆ่าเชื้อหรือ แก้อักเสบอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่การจะฝืนลืมตาอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ ข้างนี้มันพยายามจะเปิดด้วยแต่มันเปิดไม่ได้ มันก็เลยทำให้เราต้องหลับตลอดเกือบทั้งวัน หรือมันง่วงเพราะยาอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เวลาเคี้ยวข้าวเนี่ย อ้าปากจะติดตัวเนี้ย จะกินยากหน่อย นะคะ แต่คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร อันนี้ก็ล้างหน้าก็คือใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดๆเอานะ เขาห้ามโดนน้ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็ว่ากันอีกทีว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก่อนนอนเหลือยาอีก1เม็ด คือมีพาราแก้ปวดมาด้วย แต่ตอนนี้ไม่ปวดก็เลยไม่กินนะคะ ก็กินตามอาการแหละ 2 ทุ่มตื่นมากินยาก่อนนอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ก็สรุปกินยาก่อนนอนแล้วเดี๋ยวก็นอนต่อเลย เวลาลุกนั่งหรืออะไรเงี้ย หันซ้ายหันขวามันอาจจะมีเคืองบ้าง เพราะว่าเหมือนมันกรอกตาเอง แต่ก็โดยรวมก็คือไม่ถึงกับเจ็บขนาดนั้น แต่มันแอบเคืองและแสบนิดหน่อยค่ะ
เช้านี้ล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำ แล้วก็กินขนมปังแล้วกินยามื้อเช้าแล้ว เมื่อคืนนอนก็คือหลับดี ไม่รู้สึกอะไร ก็คือไม่แสบไม่เคือง แต่พอรู้สึกตัวขึ้นมามันก็เริ่มพะวงนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร เหลือเวลาอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ไปโรงพยาบาลเพื่อจะไปเปิดตาแล้วค่ะ
เปิดตาแล้วคือหมอใส่ เขาเรียกหยอดยาหยอดอะไรแล้วใส่คอนแทคเลนส์ให้แล้วอาทิตย์หน้าถึงมาเอาคอนแทคเลนส์ออก หมอบอกว่าตาจะยังแดงๆอย่างเงี้ยไปสักประมาณ 2-3 อาทิตย์ หยอดน้ำตาเทียมไปเรื่อยๆ กลับมาที่ห้องพักแล้วจ้า เปิดตาแล้วก็คือมันก็จะยังมีความแดงอยู่ พอตอนเปิดตานี่คือหมอแกะออกไอ้ตรงเนี้ยเหนียวหมดเลย เหนียวแล้วก็หมอหยอดยาอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เรียกไม่ถูก แล้วก็ใส่ หมอใส่คอนแทคเลนส์มาให้ด้วย เพื่อจะปิดกระจกตาของเรา แต่ตาเนี่ยจะยังแดงอย่างเงี้ยไปสักอาทิตย์หนึ่ง ไม่ใช่ แดงอย่างเงี้ย 2-3 เดือน แต่อาทิตย์หน้าเนี่ย หมอนัดมาเอาไอ้ คอนแทคเลนส์ที่ใส่ไว้ออก นะฮะ นี่ก็คือถอดแล้ว ปิดแอร์แล้วจ้า ป้าย เดี๋ยวกุญแจเสียบไว้หน้าห้อง มาสนามบินกันอีกแล้วจ้า บินไปวันคืนนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ำๆกลับ มาต่อกันจ้า คืนนี้เดี๋ยวจะบินไปพักใกล้ๆกับโรงพยาบาลยันฮีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าหมอนัดถอดคอนแทคเลนส์ออก ก็คือตอนนี้ปิด ใส่คอนแทคเลนส์มาทั้งอาทิตย์ตั้งแต่วันเสาร์ที่หมอใส่ให้เสาร์ที่แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์อีกเสาร์หนึ่งก็หมอจะถอดออกให้ ก็ แต่ว่าหมอบอกตาจะยังแดงอย่างนี้ไปสัก 2-3 เดือนนะ เดี๋ยวมันหายเอง บินไปคืนวันศุกร์ เดี๋ยวไปถึงใกล้ๆเที่ยงคืน พรุ่งนี้เช้าวันเสาร์ก็พบหมอ แล้วค่ำวันเสาร์ก็บินกลับจ้า อยู่บนเครื่องแล้วจ้า เดี๋ยวอีกเดี๋ยวก็จะออกไปที่โรงพยาบาลกันนะคะ หมอนัด 7:30 ถึง 8:30 ตอนนี้ 7:30 นิดๆแล้ว เดี๋ยวเดินไป รอพบหมออยู่ในโรงพยาบาลจ้า หมอถอดคอนแทคเลนส์จากตาออกมาแล้ว แล้วก็ไม่ได้นัดอะไร แต่หมอให้นามบัตรไว้เผื่อมีอะไร ก็คือให้หยอดยาแก้อักเสบต่ออีกขวดนึง แต่น้ำตาเทียมให้หยอดได้เรื่อยๆตลอดเวลา ก็ไม่ได้นัด แต่ถ้ามีปัญหาก็ค่อยโทรมาตามนามบัตรที่หมอให้ไว้ แต่หมอบอกว่าตาที่ ผ่าออกมาแผลโอเคดี ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ออกแดดก็ให้ใส่หมวกแว่นตาดำอะไรเงี้ย ช่วง 3 เดือนแรกเนี่ยตามันจะแห้ง ดังนั้นให้หยอดน้ำตาเทียมบ่อยๆ เพื่อจะให้แผลหายเร็ว นะคะ กลับแล้วนะ ก็ไม่มีนัดแล้ว ดังนั้นก็คือ อันนี้ก็คือ เสร็จเรียบร้อย จ่ายเงินรับยาหยอดตา ทางนี้จ้ะ อันนี้ผ่านมาได้กี่วันนะ จะดูยังไงเนี่ยตา
วันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายน เป็นวันศุกร์ครบ 2 อาทิตย์พอดีที่ทำการ ลอกต้อเนื้อมา ก็คือเดี๋ยวเอาภาพขึ้นให้ว่าวันนี้สถานการณ์เป็นยังไง แต่ก็คือหมอบอกแล้วว่าหลังจากลอกเนี่ยจะต้องประมาณ 2-3 เดือนถึงจะเป็นปกติ ตอนนี้มันออกส้มๆนะคะ อัปเดตให้ดูจ้า
อันนี้ 3 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ตั้งแต่ ลอกต้อเนื้อมาเป็นวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม ซึ่ง ก็คือเดี๋ยวเอาภาพให้ดูว่า 3 อาทิตย์แล้ว ตาที่ลอกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ
วันนี้วันที่ 14 ธันวาคม ก็นับกลมๆก็เดือนหนึ่งพอดีหลังจากลอกต้อนะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูเหมือนเดิม แล้วก็ เอาจริงก็มันก็เขาเรียกว่า มันเกือบจะปกติหมดแล้วนะ เดือนหนึ่งแต่หมอบอกว่าประมาณ3 เดือนจะหายแดง แต่เนี่ยคือถือว่าโอเคแล้วแหละ ถ้าอย่างนั้นนะ เหมือนปกติเลย
วันนี้วันที่ 24 ธันวาคม ถ้าติดตามมาถึงตรงนี้นี่ก็ คงจะเห็นว่า มันเหมือนจะปกติแล้วนะ ก็เลยว่าจะอัปเดตจนถึงแค่วันนี้พอนะ เพราะขี้เกียจตัดแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ